เฮ้ย โอ้โหมึงทำให้ไอ้บนโลกได้ปั่นป่วนไปหมดเลยนะไอ้สิงเหนะ เป็นไงวันนี้ ดีใจไหม
ดีใจครับ
มีได้ฉีดตะกี้กำปั้นเนี่ย
ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันครับตอนนี้
เหรอ
ยังงงอยู่ยังงง
ครับ ยังงงอยู่ครับ
เพราะว่ามวยมันเบียดไปเบียดมาเราเราวันนี้เราคิดว่าชนะลูกไหนอะ
เรียนมา ลูกมัดแทงครับ ได้เข่าครับได้ลูกเข่า
ได้เดินได้
ได้เข่าได้วงใน
ครับ
ได้ลูกเดินด้วย
ได้ลูกเดินครับครับผม
ลูกเดินด้วยใช่ไหม ก็เสียงเชียร์ด้วยแหละ
เดินตั้งแต่ยกแรก
หลายๆอย่าง เออ
จังหวะที่โดนเตะซ้ายราคานี่ซ้ายราคาเขาก็มองว่าเขาไม่น่าแพ้ เรามีความคิดเห็นยังไงบ้างอะ
ใช่ครับ มันก็เขาก็เตะซ้ายขาได้แต่ผมก็ได้เดินตลอดแล้วได้ลูก
เออ
ตีล็อกด้วยครับเราตีเราตีครับ
เราก็
คือเราเราคิดว่าเราได้ลูกเดินด้วย
ครับลูกเดินลูกขยัน
ตีแล้วล็อกด้วยใช่ไหมลูกขยัน
ครับ ครับผม
อ่า แต่เขาก็บอกว่าเขาอยู่ในทรงเขาก็คือ
ใช่ฮะ
คือมันก็
คือเตะซ้ายขาครับใช่ครับมองกันแล้ว
มองกันคนละมุมกันเลยนะ หมดยกสุดท้ายนี่เรามั่นใจไหมว่าเราเราเราชนะแน่นอน
ครับผมมั่นใจอยู่ครับ
มั่นใจเสียแขกบอกถอยแล้วตอนนั้นใช่ไหมยกสุดท้าย
ครับผม ครับ เจ๊แค่บอกพอแล้ว
เขาบอกว่ามีโอกาสอยากจะแก้มือใหม่เนี่ย พร้อมที่จะให้เขาแก้มือไหม
พร้อมครับพร้อม
พร้อมนะที่การเดิมอีกนะ
ครับผม ครับได้ครับได้
อ่าเอ้าเพชรพีเคว่าไง
อ่ะขอบคุณครับแม่วันนี้
ก็ขอบคุณเสี่ยแขกแล้วก็ซอแอนแล้วก็พี่ๆในค่ายหลาย ๆ คนที่ช่วยซ้อมช่วยปั้มช่วยอะไร แล้วก็ขอบคุณ
อืม
FCPK ขอบคุณ FC ของผมด้วยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับครับ วันนี้ทำได้แล้วครับขอบคุณครับ
โอเค โอเคไอ้น้องโชคดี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 
อ่ะอยู่จังหวัดไหนน้องอยู่จังหวัดไหนเนี่ยฮะอยู่อยู่จังหวัดไหน
อยู่โคราชครับ
อยู่โคราชแล้วอ้าวบอกบอกพี่น้องชาวโคราชหน่อยน้องน้องอ่า
วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องชาวโคราช FC ทุกคนครับ วันนี้ก็ทำได้แล้วครับผมครับ
เอาล่ะครับผมอ่ะ
ครับผมยินดีด้วยครับ
เนี่ย ลูกหลานชาวโคราชนะครับ
ครับผมครับ
ก็